สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำยำไส้ตันค่ะ ยำที่เป็นทั้งกับแกล้มก็ได้ อาหารก็ดีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราล้างไส้ตันให้สะอาดแล้วนำมาต้มเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ซึ่งถ้าเผื่ออยู่ที่ไทยอ่ะเพื่อนๆสามารถใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปได้ด้วย แต่ว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หาข่าตะไคร้ใบมะกรูดได้ยาก ก็ใช้ เบกกิ้งพาวเดอร์ใส่ลงไปเพื่อช่วยในการดับกลิ่นคาวได้นะคะ วันนี้เอใช้เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยในการต้มไส้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะช่วยในการดับกลิ่นคาวแล้วนะคะ ยังช่วยให้ไส้ต้มเปื่อยสุกเร็วขึ้นด้วยค่ะ เมื่อต้มไส้ได้สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นพักให้เย็นสักครู่นะคะ แล้วเรามาหั่นไส้กันค่ะ นำไส้ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาเตรียมเครื่องยำกันค่ะ เราจะใส่ต้นหอมซอยนะคะ ลงไปในยำไส้ตันในวันนี้ค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นบางๆค่ะ เติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะคะ บีบเตรียมรอไว้เลยค่ะ เพิ่มสีสันและรสชาติด้วยมะเขือเทศและพริกซอยค่ะ เตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้ว เรามาลงมือยำกันเลยค่ะ สำหรับน้ำยำนี้นะคะ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบใส่กระเทียมดองด้วย ส่วนตัวเองเองนะคะ ชอบทำง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปในวันนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกซอยนะคะ น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เพิ่มรสชาติและความหวานอีกนิดนึงนะคะ ด้วยซอสพริกค่ะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะ อันนี้เพื่อนๆปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบหวาน ชอบเค็ม สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือ ใส่ไส้ แล้วก็ ผักลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เป็นไอเดียในการทำอาหารค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย